ครับ BTGarage นะครับ มีรถเข้าใหม่แนะนำหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic FD ปี สองพันแปด นะครับ รถบ้านแท้เลยคันนี้ เจ้าของใช้มา สิบสี่ ปีนะคันนี้คือนานมาก แล้วหลังๆเนี่ยเขาจอดไม่ได้ใช้เลย ก็เลยปล่อยมาให้นะครับ ผมก็ไปปั้นใหม่ทำสีทำอะไรใหม่นะครับโครงเครื่องทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะตอนนี้ ลูกค้าเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ part แต่งเป็น JS นะครับ รอบคันเลย สวยมาก part เนี้ย ฝาหน้าคาร์บอน หางหลังคาร์บอนนะครับ ล้อแท้ นี่ครับ ดูภายในเป็นหนังดำนะ นี่นะครับ Air Auto Airbag เอ บี เอส ทุกอย่างมีครบนะ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีหมดปีหกแปดนะครับ คันนี้คันอึ๊บไมล์สองแสนหกนะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงปกติ กระจกข้างพับไฟฟ้า คิ้วยางเบิกใหม่นะครับ นี่ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยแต่ง ไม่เคยโมอะไรนะครับ นี่รถสวยมาก ให้ดูรอบคันอีกที คันนี้ผมขายอยู่หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ สวยมาก คือเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาไปใช้เลย ออกงานได้เลยนะครับ มีมาครบทุกอย่างที่ เอฟ ดี ควรมีอะครับ เนี่ย ดูดิ สวยจริงๆ ยอมรับเลยคันนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท อยู่ที่ไหนก็จัดส่งให้ได้นะครับ สนใจก็ลองทักมาสอบถาม โทรมาคุยได้นะครับ รับเทิร์นรถนะครับ มีรุ่นไหนก็ลองแชทมาแล้วกัน ประมาณนี้ครับ